<coughs> โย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  มาครับขึ้นอีกรอบหนึ่ง คุณต้องไปได้อะวันเนี้ย เราต้องได้เล่นทีมนี้ในไลฟ์ไป ยังไงยังไงผมก็ต้องเล่นทีมนี้ในไลฟ์ มา สวัสดีครับผมสวัสดีน้องพอวีนะครับหายไปนานเลยน้องพี่โอ๊ตนะสวัสดีครับสวัสดีครับขึ้นใหม่นะเพราะว่า YouTube น่าจะมีปัญหาเยอะครับ <laughs> มีปัญหา จริงๆก็ไม่ผม ต้องแบบว่า ลบแล้วก็เข้าใหม่เมื่อกี้ Amazing team is your team. Nope. If you see a good team, it's not my team, man. That's the reality, man. <coughs> มาจ้ามาจ้า ผมยังเป็นหวัดไม่หายเลยทุกคนครับ เสียงผมเนี่ยไม่ผมบอกไว้ก่อนนะถ้าผมแบบหยุดพูดไปหรือว่าเงียบไปไม่ใช่เพราะว่าผมตึงอะไรนะฮะซึ่งไม่น่าจะตึงแหละ แต่ผมไม่อยากพูดเยอะมันคันคอ <laughs> กูคันคอไม่ใช่อะไร ซื้อๆไปเนี่ย ผมต้องมีน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยข้างกาย โอเค น่าจะ ได้แหละ ถ้ามันหลุดก็กูไปละ ช่างแม่งอะทีมเนี้ยกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย น้องโดนลิสสวัสดีนะครับโอ้ไมเดียเตรียมบินอีกเป็น10 รอบใช่ไหมถ้าบินเรื่อยๆเนี่ยผมไม่ลาไปนะ <laughs> แล้วกูไม่ได้ลาภาษาอังกฤษเพราะป่วยใช่ไหมแล้วผมมาแล้ววันนี้โอเคมัน มาทำหน่อยเพราะว่า ไอ้ปกเนี้ยไอ้ปกไลฟ์เนี้ยทุกคนครับผมตั้งใจจะเล่นตั้งแต่วันเสาร์แล้วเว้ยแต่ผมไม่ไหววันเสาร์ไปโรงพยาบาล แบบไม่ไหวจริงๆอ่ะจะแบบ คือไม่ไหวอ่ะแล้วเดือนนี้ผมเป็น2 รอบ โอ้สุดๆอ่ะ มีเตา UCL กับกาเบรียลวินเทอร์ต่างกันเยอะไหมครับเรื่องเกมรับผมว่าต่างกันครับเพราะในเรื่องของความคล่องแคล่วเนี่ยมีเตาดีกว่าเยอะแต่ถ้าเข้าบอลจึ้งตันบอลผมว่ากาเบรียลดีกว่าเยอะครับ อุปกรณ์ว่ายน้ำมา สนุกไหมครับผมเฮ้ยผมสนุกครับไม่ได้ว่ายนานเลยฮะนานๆทีไปว่ายก็สนุกครับผมออกกำลังกายให้ดีเป็นสิ่งที่ดีนะฮะน้องภูวกร นิโก้ตัว ST เล่น RM ไม่มีโล Double Plus ดีกว่าตัวทองไหมครับนิโก้เล่น ST แล้ว RM ดีกว่าตัวทองไหมเหรอพี่ผมให้ดีกว่านะพี่โอ๊ตผมให้ดีกว่าครับผมให้ดีกว่า YouTube มีปัญหาช่วงนี้ใช่ไหมมันย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีก่อนที่มันมีปัญหาแบบว่าไลฟ์ไม่ได้เลยต้องโดนดิสแบบวันหนึ่งอ่ะYouTube มีปัญหาเยอะครับแต่นานๆทีแหละก็ว่าไม่ได้เนาะ เราใช้แพลตฟอร์มเขาอะไรอย่างงี้แต่ทีมนี้แน่นอนครับ เราจะมาเล่นเลยนะแต่ผมคิดว่าน่าจะหลุดกลางไลฟ์ตอนผมเล่นอ่ะ ดูจากทรงแล้วนะฮะ มา น้องเนสสื่อสวัสดีนะครับขอบคุณมากเลยสมัย member ต่ออายุนะครับผม thank you หลายๆนะจ๊ะทีมนี้ผมบอกเลยว่าถ้าไป rank หนึ่งไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะกูเองครับไม่ใช่อะไร <laughs> เป็นเพราะตัวกูเองล้วนๆ โยโยโยน้องเตอร์สวัสดีแวะมาต่อให้น้องเนสสื่อขอบคุณมากนะครับผม thank you หลายๆนะจ๊ะขอให้ อวยพรให้ ปีหน้า 2026 เป็นปีที่ดีที่สุดของน้องเนสสึและทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ขอให้ตัวเองเป็นปีที่ดีด้วยนะครับ <laughs> อวยพรให้ตัวเองเนี้ยโอเค มา assignment เราดูหน่อย มีอะไรที่เราต้องมาเช็คเลย อันนี้ต้องละเอียดนิดนึง Top of the box Johan freaking Cruyff man Cruyff มีอะไรครับ Incisive กับ Rapid Plus ครับ โอ้โห คือผมเล่นมาแล้ว 8 เกมอะเนาะ8 win ครับ แต่ว่าคือถ้าคุณเห็นผมเล่นแล้วแพ้นะ คือผมน่าจะเขินพอสมควรครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องว่ากันนะลูก เปดี้หรือบาเบเด้ครับเปดี้ครับ เปดี้ผมลองซื้อมาใช้นะครับ เปดี้ครับ ผมว่าดีบาเบเด้เรื่องของการจ่ายบอลครับ แต่เกมรับเนี่ยไม่จึ้งนะบาเบเด้บาเบเด้ มันตันบอลดี AI มันแบบ มันล้วงบอลดี โดยรวมแล้วเกมรับบอลเบเด้ดีกว่า ซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะว่า AI แบบแต่ละภาคที่ผ่านมาด้วยแหละ แต่ เปดี้เป็นตัวที่เข้า meta เกมมากกว่าณภาคนี้ครับณตอนนี้เลย โชว์หน่อยพี่น้องเต้จัดไปครับผม 8-0 เหลือ 7 เกมน้องเต้ เป็นกันโคตรบ่อย2-3วันมาเนี่ยเรื่อง stream ใช่ไหมโอ้โหดีนะผมไม่ stream 2 วันที่ผ่านมามา stream วันนี้อ่ะลุย ปีหน้าเราเข้าเลข3มาแล้วนะอีอีน้องเนสเอ้ย ผมจะ 18 ตลอดไป สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะพี่ชายที่7มายังครับจะไปแล้วเหรอ เฮ้ยมึงรีบเหรอจอโจ ผมแวะผมต่ออายุปุ๊บไลฟ์บินปั๊บเลยน้องไผ่นะเออ ยูทูบมีปัญหาครับน้องไผ่น้องจอโจ้สวัสดีนะครับผม เลข3ไม่น่ากลัวครับเอาจริง แต่สิ่งที่น่ากลัวคือเรามีเวลาน้อยลงในชีวิตเว้ย ถูกปะ คนไม่ค่อยคิด คนไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยคิดเรื่องนี้แต่ผมอยากให้คุณแบบ รีบๆทำเถอะ ในชีวิตเนี้ยมีอะไรที่คุณอยากทำก็ลองทำดูตาม passion ตามความหลงใหลของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะผมว่ามัน ใน ฐานะคน
And a warm welcome at what is a fine day for football.
ที่ แบบ เนี่ยแหละ
Perfect playing conditions.
ไม่จะพูดอะไรเหมือนกัน ครับผมพูดไปเรื่อยแหละ
I'm Guy Mowbray and I'm joined by the ever-knowledgeable Stuart Robson.
Today finish weekend league man today man
And it's all about champions today.
today I'm gonna aim for rank 1
It's Cheers Jet, and they take on the Dragons.
but I'm gonna finish in rank 4 man
Well, I'm excited by this encounter today.
R10 must do ไหม ครับไม่เชิง must do แต่ถ้าคุณ เล่นแล้วคุณเข้ามือก็ทำมันเลย
Both teams have a good game plan, both teams can be physical, and both teams have creative players.
ก็ได้ครับ องลิต้าแต่สำหรับผมมีตัวแทนที่เล่น ได้ในราคาที่ถูก กว่า
It could be a case of
<laughs> คุณแปงสวัสดีนะ ยังบินรัวๆเลยนะ <laughs> ขอให้เน็ตไม่หลุดก็พอตอนเล่นอ่ะ
Underway with what will hopefully be a classic champion match.
แต่น่าจะบินอีกอ่ะดูจากทรงแล้วอ่ะ
Here's how the home side line up.
สวัสดีคุณแปงนะครับคุณแปงเป็นเล่นเป็นไงบ้างเนี่ย
Well, in this shape, if their wide
rank หนึ่งทุก week แน่นอน
and get enough of the ball, it's a Very attacking lineup. But if they drop too deep, they will then leave the centre forward isolated, and it could be difficult for them.
โอ้แม่งตันไป เลยว่ะ ตรงเนี้ย นี่คือผมก็จะเข้าไปเลยเนาะอู้
Here's how the
เข้ามาไม่ได้เนาะ
line up today.
เจอ
Gianluigi Donnarumma is in goal.
เฮ้ยนี่ผม ล็อกว่ะ
Jude Bellingham plays alongside Frenkie de Jong in central midfield, and they go with just one in attack.
อุ้ยเชี่ย
And she's in now.
เรียบร้อยดิ
The first goal of the day struck early.
สวัสดีน้องภูมินะครับ ผมกดต่อยูละหมุนเลยใช่ไหมสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อ2026คือเกมนี้ใช่ไหมครับโอ้โหผมบอกเลย
1-0. Off we go at 1-0.
เฮ้ย
That's a really nice ball. That's certainly a way to break this defence down.
โอ้โห โดนบอลเต็มๆอ่ะอันเนี้ย
Oh, really poor challenge.
ผม32ยังไม่มีแฟนครับวอลลิกครับ
What's the referee going to do here?
ผมโอ้โห เพราะว่าคุณเลือกที่จะโสด ใช่เปล่า?